สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ทุ่มเงินพาย้ายประเทศ บ้านเก่า ‘หยอง ลูกหยี ฝ่ายหญิงทุ่มเงินล้าน พาอยู่เมืองนอก หมดยุคตลกคาเฟ่ กลับไปทำไร่ทำนา บ้านเก่า ‘หยอง ลูกหยี อยู่กินภรรยาใหม่ ฝ่ายหญิงทุ่มเงินล้านพาอยู่เมืองนอก ส่งกำลังใจ ‘หยอง ลูกหยี เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงตลกที่อยู่ในวงการบันเทิง และวงการตลกมาอย่างยาวนานสำหรับ ‘หยอง ลูกหยี และยังเคยเป็นนายกสมาคมตลก แต่ปัจจุบันได้ทำการออกเป็นที่เรียบร้อย และวันนี้เราจะพามาดูชีวิตปัจจุบัน ‘หยอง ลูกหยี ‘หยอง ลูกหยีเปิดใจผ่านทางรายการ เล่าเรื่องราวหลังหายจากหน้าจอไปทำไรอยู่ลพบุรี เผยวงการตลกไม่เฟื่องฟูอายุมากแล้ว เลยย้ายออกไปอยู่ต่างจังหวัด มีคนมาว่าที่หลังๆไม่เห็นพี่ทางหน้าจอทีวี เพราะพี่เรื่องเยอะหรือเปล่า ไม่ใช่หรอกครับ ผมรู้สึกว่าอายุมากแล้ว มันพอเพียง เบื่อรถติดก็เลยไปอยู่ที่จังหวัดลพบุรี ก็ไปทำไร่ ร้านลาบ ร้านก๋วยเตี๋ยว ตอนหลังก็ไปทำการเมืองในพื้นที่ด้วย รู้สึกอิ่มตัวงานในวงการบันเทิง ก็ไม่ได้อิ่มหรอกครับ คือมันหมดยุคของคาเฟ่ สมัยก่อนคาเฟ่มีมากมายให้เลือก มันอยู่ในยุคเฟื่องฟู แต่ตอนนี้มันหมดยุคแล้ว ตลกก็ไปทำมาหากินอย่างอื่นกันบ้างแล้ว ตอนนี้พี่พร้อมจะกลับมาทำงานหน้ากล้อง พร้อมครับ เอาทุกอย่าง คิดถึงการทำงานในวงการไหม คิดถึงครับ ก็ไม่ได้หายไปเลย 4-5 ปีมา ผมก็รับหนัง ละคร ไม่ให้ขาด เพื่อไม่ให้หน้าเราหายไป แต่รายการตลกประจำ ผมจะไม่มี ตลกดัง ‘หยอง ลูกหยี เปิดตัวภรรยาใหม่ป้ายแดง นัดดา ปนัดดา สาวสายเปย์ที่ยอมทุ่มซื้อแบรนด์เนม เพื่อไม่ให้ใครมาดูถูกคนที่รักได้ พร้อมจะไปอยู่อเมริกาด้วยกัน แถมงานนี้ขอพรจนได้เป็นแฟนกับ ‘หยอง ลูกหยี พร้อมแต่งงานแล้วแบบสายฟ้าแลบทุกประเด็นในรายการคุยแซ่บโชว์ แต่งงานหยองเขามาครั้งที่แล้ว เราคุยกันรู้เรื่อง เรามองใจเขาขาดหมดแล้ว พี่ก็กำหนดวันเลย ไปจัดงานที่ลพบุรี แขกมี100 กว่าคนเอง มันกึ่งคอนเทนต์ คือเราต้องบันทึกหลักฐานไว้ทั้งหมด เพื่อเราจะได้ไปโชว์สถานทูตในวันหนึ่งที่เราจะไปอเมริกา มีแผนจะไปอยู่อเมริกาถาวร หยองไม่ถาวร แต่ยังไม่เคยไปอเมริกา คงจะย้ายไปอยู่กับเขา แต่ไม่ถาวรหรอก มีข่าวเมาส์ตัดสินใจเลือกผู้หญิงคนนี้เพราะรวย หยอง มีรวยกว่านี้ก็มี ผมไม่ได้ลำบากไม่ได้ ผมอยู่คนเดียวได้แล้ว แต่ช่วงที่เขามา ช่วงสถานการณ์ มีงานน้อยมาก หาเงินไปลงทุนทำร้านอาหารก็เจ็บหมด เขาเข้ามา ลึกๆ เราไม่ได้ ตัวคนเดียวซะทีเดียว เรามีลูกน้องเขาก็ตามดูหมด ใครเป็นลูกน้อง ทีนี้เขาจะแอบให้แอบเข้ามาช่วย โดยที่พี่ไม่รู้ตัว ให้ทางลูกน้องนู่น ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ